ตอนที่ 4 มิติการเมืองกัมพูชา นโยบายรัฐบาลฮุนมาเน็ตฮุนเซน บทนำ การวิเคราะห์ข้อพิพาทชายแดนไทย กัมพูชาให้ครบถ้วนจำเป็นต้องเข้าใจบริบทการเมืองภายในของกัมพูชา โดยเฉพาะบทบาทของผู้นำประเทศอย่างสมเด็จฮุนเซนและการเปลี่ยนผ่านอำนาจสู่ฮุนมาเน็ตบุตรชายของเขา ซึ่งขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในปีพ.2566 การเปลี่ยนแปลงดังกล่าว ไม่ได้หมายถึงเพียงการเปลี่ยนผู้นำเท่านั้น หากยังสะท้อนการคงอยู่ของโครงสร้างอำนาจดั้งเดิมที่สืบต่อมานานกว่า 40 ปี 1. ฮุนเซน มรดกทางการเมืองและยุทธศาสตร์ชายแดน ฮุนเซนปกครองกัมพูชาตั้งแต่ปี 2528 จนถึง 2566 ด้วยแนวทาง อำนาจนิยม เชิงประสาน Authority and Consolidation ซึ่งใช้ทั้งกลไกรัฐพรรคการเมืองกองทัพและเครือญาติควบคุมประเทศ ในประเด็นชายแดนฮุนเซน เคยใช้กรณีพิพาทกับไทย เช่นคดีปราสาทพระวิหาร เพื่อรวมพลังภายในประเทศ สร้างพันธมิตรกับจีนเพื่อเสริมอำนาจในการต่อรองกับไทย และเวทีระหว่างประเทศ ใช้การพัฒนาพื้นที่ชายแดน เช่นเขตเศรษฐกิจพิเศษ เป็นเครื่องมือสร้างฐานเสียงทางการเมือง 2. ฮุนมาเน็ต ผู้นำรุ่นใหม่ภายใต้กรอบเดิม ฮุนมาเน็ตอดีตนักเรียนนายร้อยจากเวสต์พอยต์ สหรัฐอเมริกา และปริญญาเอกจากมหาวิทยาลัยในอังกฤษ ถูกวางตัวให้สืบทอดอำนาจต่อจากบิดา หลังเข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในปี 2566 ฮุนมาเน็ต พยายามสร้างภาพลักษณ์ นักปฏิรูปหนุ่ม เพื่อดึงดูดคนรุ่นใหม่ แต่ยังคงโครงสร้างอำนาจเดิมเช่นการแต่งตั้งเครือญาติในตำแหน่งสำคัญ ยึดแนวทางแข็งกร้าวต่อประเด็นอธิปไตย โดยเฉพาะในกรณีชายแดน ในการตอบโต้เหตุการณ์ช่องบกสามเหลี่ยมมรกตพฤษภาคม 2568 ฮุนมาเน็ตแสดงท่าทีเด็ดขาดสั่งระดมกองกำลังประจำชายแดนพร้อมกล่าวสุนทรพจน์ปลุกใจประชาชนให้ปกป้องดินแดนกัมพูชา 3. สภาแห่งชาติและพรรค CPP เสียงเดียวในการเมือง รัฐสภากัมพูชา National Assembly ถูกครอบงำโดยพรรคประชาชนกัมพูชา CPP อย่างสมบูรณ์หลังการยุบพรรคฝ่ายค้านหลักในปี 2560 ทำให้ขาดดุลแห่งอำนาจภายใน เสียงในสภาสนับสนุนนโยบายรัฐบาลอย่างเอกฉันท์ ไม่มีการอภิปรายตรวจสอบนโยบายชายแดนอย่างแท้จริง สื่อของรัฐและเอกชนส่วนใหญ่เผยแพร่เฉพาะมุมมองของรัฐบาล 4. กองทัพและสายสัมพันธ์ในครอบครัวฮุน กองทัพกัมพูชามีบทบาทมากในการเมือง และมีผู้นำหลายคนที่มีสายสัมพันธ์กับครอบครัวฮุนเช่น พลเอกฮุนมานีน้องชายฮุนมาเน็ตคุมหน่วยรบพิเศษ นายทหารระดับสูงหลายคนเป็นเครือญาติหรือคนใกล้ชิดครอบครัว ทำให้การตัดสินใจทางการทหารมักสอดคล้องกับนโยบายของนายกรัฐมนตรี โดยไม่มีแรงเสียดทานจากภายใน 5. ปฏิกิริยาของประชาชนและฝ่ายค้านในเงามืด แม้จะมีการควบคุมสื่อและการแสดงออกทางการเมืองแต่กลุ่มประชาชนบางส่วนในกัมพูชา แสดงความกังวลต่อความขัดแย้งที่อาจกระทบการค้าชายแดนและความสงบ มีการแสดงความคิดเห็นผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียแม้จะถูกควบคุมอย่างเข้มงวด กลุ่มแรงงานและประชาชนตามแนวชายแดนไม่ต้องการให้เกิดเหตุปะทะซ้ำอีก ฝ่ายค้านในต่างประเทศเช่นพรรค Candlelight Party แม้จะไม่มีอิทธิพลภายในแต่ยังคงออกแถลงการเรียกร้องให้รัฐบาลใช้แนวทางสันติวิธีและยุติ การใช้ความขัดแย้งเพื่อผลประโยชน์ทางการเมือง 6. นโยบายต่อไทย แข็งนอกประสานใน นโยบายต่างประเทศของกัมพูชาต่อไทยมีลักษณะแข็งนอกประสานในกล่าวคือ แสดงจุดยืนชัดเจนในเวทีสาธารณะเรื่องอธิปไตยและสิทธิเหนือดินแดน แต่ในระดับลึกยังคงมีช่องทางการสื่อสารลับเช่นกลไก JBC Joint Boundary Committee ใช้เศรษฐกิจชายแดนและแรงงานข้ามชาติเป็นตัวประสานความร่วมมือเชิงปฏิบัติ บทส่งท้าย มิติการเมืองของกัมพูชาภายใต้ผู้นำรุ่นใหม่ อย่างฮุนมาเน็ตยังคงเชื่อมโยงอย่างแนบแน่น กับโครงสร้างอำนาจดั้งเดิมแม้จะมีภาพลักษณ์ของความเปลี่ยนแปลงแต่ในเชิงนโยบาย โดยเฉพาะเรื่องชายแดนยังคงยึดแนวทางแข็งกร้าวเพื่อรักษาความชอบธรรมของรัฐบาลการวิเคราะห์พัฒนาการทางการเมืองในกัมพูชา จึงเป็นกุญแจสำคัญในการเข้าใจและคลี่คลายความตึงเครียดกับไทยในระยะยาว